สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะดิฉันนางสาววิดีบัวบ่ายครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศโรงเรียนอนุบาลสระบ,บุรีค่ะสงกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบ,บุรีเขตหนึ่งค่ะโรงเรียนของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอเ,เมืองจังหวัดสระบ,บุรีค่ะเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะคะซึ่งดิฉันรับผิดชอบเป็นครูประจำชั้นป .1-5 ค่ะและในเทอมนี้นะคะได้ รับหน้าที่จัดการเรียนการสอนรายวิชาภา,าษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะต่อไปเรามาพูดถึงสภาพปัญหาแล้วก็แรงบันดาลใจนะคะที่ทําให้ได้เกิดการเรียนการสอนขึ้นมานะคะก็คือว่าดิฉันเนี่ยได้เห็นความสําคัญของการเรียนการสอนภาษาอรั่งเศะคะซึ่งการที่จะเรียนให้ได้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็ประสบผลสําเร็จนั้นนะคะจะต้องอาศัยความเข้าใจทางด้านไวยากรณ์เป็นหลัก เพราะว่าวยากรณ์ก็คือกฎเกณฑ์ทางของภาษารวมไปทั้งการจัดวางทําให้เป็นรูปประโยคที่สามารถสื่อสา,ารได้อย่างเข้าใจนะคะนักเรียนจะสามารถมีทักษะทางภาษาอังกฤษที่ดีถ้าเริ่มต้นจากการเรียนไวยากรณ์ได้มีประสิทธิภาพนะคะซึ่งก็จะนํไปสู่การสื่อสา,ารที่ประสบผลสําเร็จนะคะและในปีนี้นะคะที่ฉันก็ได้รับการมอบหมายให้ได้จัดการเรียนการสอนนะคะในด้านวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะคะ ซึงก็พบว่าเรื่องสรพนามบุรุษที่3นะคะการใช้ฮีหรือชีเนี่ยนักเรียนยังขาดความมั่นใจค่ะเพราะว่ายังคิดว่าการเรียนไวยากรณ์นั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากแล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะคะซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กๆเนี่ยยังไม่เข้าใจนะคะในโครงสร้างของหลักไวยากรณ์นะคะดิฉันก็เลยได้แก้ปัญหาค่ะโดยการที่สร้างเจตคติที่ดีในการเรียนภาษาอังกฤษให้กับเ,เด็กก่อนนะคะ ซึ่งการในภาษาอังกฤษที่ดีนั้นเนี่ยเด็กๆจะต้องมีความรู้สึกสนุกนะคะแล้วก็มีอยากมีส่วนร่วมในการเรียนนะคะซึ่งคุณครูคก็เลยใช้วิธีที่หาสื่อหรือว่านวัตกรรมนะคะที่มันน่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นในการเรียนรู้นะคะคุณครูคก็เลยได้ทำแสตดี้ที่เป็นรูปคนดังนะคะต่างๆนะคะที่มาให้เด็กๆเ,เห็นก็จะเป็นนักร้องแล้วก็ดารานะคะให้ให้เด็กๆเ,เนี่ยได้เห็น แล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะใช้สื่อนี้นะคะซึ่งจะเป็นทําให้เด็กๆเนี่ยน่าสนใจจุดเด่นของการใช้สื่อนี้นะคะเพื่อทําให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะมีบทบาทในการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีความตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตัวกระตือรือร้นนะคะให้เด็กๆเนี่ยได้คิดนะคะมากกว่าที่จะนั่งฟังคุณครูสอนในห้องเรียนนะคะแล้วก็นั่งท่องจำต่างๆนะคะช่วยพัฒนาทักษะ การเรียนรู้ของนักเรียนนะคะให้ได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะส่วนออวิธีการนะคะก็คือว่าอย่างแรกเนี่ยดิฉันก็ต้องศึกษาหลักสูตรแกนกลางของภาษาต่างประเทศชั้นประถมศึกษาปีที่1นนะคะดูมาตรฐานการเรียนรู้นะคะที่เด็กๆควรรู้หรือว่าต้องรู้นะคะออโดยเฉพาะเนี่ยเรื่องการใช้สัมพนามบุรุษที่3เนี่ยเป็นอยู่ในมาตรฐานไหนตัวชี้วัดใจนะคะออแล้วก็ต่อไปนะคะคุณครูก็ออกแบบ การสอนนะคะการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะต้องเป็นแบบ active learning หรือว่าให้เด็กเนี่ยได้มีส่วนร่วมในในห้องเรียนในการเรียนรู้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาออกแบบแผนการสอนนะคะให้ทั้งเป็นแผนหน่วยแล้วก็แผนรายชั่วโมงนะคะให้ให้ให เกิดผลสําเร็จนะคะแล้วก็จะมีการทําบันทึกหลังสอนนะคะเสนอท่านผู้บริหารโรงเรียนนะคะแล้วก็ที่สําคัญเนี่ยแล้วก็มาจัดทําสื่อให้เด็กๆเ,เนี่ยสนใจที่อยากจะเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเด็กป .1 นนเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยเขามีความแอคทีฟอยู่แล้วโดยโดยช่วงวัยของเขาอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาวิธีหรือว่าทํายังไงให้การแอคทีฟของเด็กนั้นเนี่ยเกิดการเรียนรู้ได้นะคะโดยการที่หาสื่อ ให้หน่าสนใจนะคะแล้วก็ทำให้าการเรียนการสอนเนี่ยมีหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นออกแบบการเรียนการสอนแบบเป็นการเล่นเกมในชั้นเรียนนะคะอย่างเช่นในที่สอนเนี่ยคุณครูก็จะให้เด็กๆเนี่ยนะคะออกมาแปะกระดาษนะคะที่คุณครูเนี่ยเขียนว่า he หรือชีนะคะแล้วให้เด็กๆเนี่ยแปะให้ถูก เช่นถ้าแบบเป็นผู้ชายนะคะเด็กๆก็ต้องเอากระดาษที่คำว่ามีคําว่าฮีเนี่ยมาแปะให้ถูกตอ้องถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นคําว่าชีแล้วจากนั้นเนี่ยคุณครูก็จะสลับแซนดี้นะคะให้สลับเป็นชายหญิงหญิงชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เด็กๆรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีความตื่นเต้นแล้วก็อยากที่จะออกมาเล่นเกมเงี้ยค่ะซึ่งาการใช้เกมเป็นการเรียนการสอนเนี่ยจะทําให้เด็กป .1 เน,นี่ยนะคะ มีส่วนร่วมเยอะมากนะคะเด็กๆจะตื่นตื่นตัวในการที่ที่อยากจะออกมาเล่นเกมนะคะก็จะยกมือมีอาสาสมัครอะไรเงี้ยค่ะอยากออกมาเล่นเกมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการวัดแล้วก็เมินผลคะ่ะก็แน่นอนว่าหลังจากที่เราจาัดกิจาก,การรมนี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาดูาฟีดแบ็กหลังจากนั้นว่าว่าเด็กๆเนี่ยเ,เข้าใจถึงการใช้ h ีหรือชีหรืไมอย่างเงะะี้ยค่ะโดยที่คุณครูก็จะมี แบบประเมินต่างๆนะคะเช่นการทําแบบฝึกหัดนะคะหรือว่าการสังเกตในห้องนะคะหรือว่าลงไปถึงแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะที่เด็กๆเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการทํางานไม้มใ่เรียนใ่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะสืบข้อให้เด็กๆทําลงในสมุดน,นะคะซึ่งคุณครูก็จะมีภาพนะคะผู้ชายผู้หญิงสลับกันอย่างเงี้ยค่ะให้เด็กๆดูแล้วก็จะให้เขาเนี่ย เขียนคาตอบลงไปว่าภาพนี้นะคะควรให้ใช้ he หรือว่าภาพนี้ควรใช้ she รวมถึงในบทเรียนนะคะก็จะมีเรื่องของ family นะคะเป็นเรื่องของครอบครัวซึ่งก็จะมี father mother ต่างๆนะคะก็จะเป็นปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่พี่ชายพี่สาวอย่างเงี้ยนะคะเด็กๆก,ก็จะต้องรู้ว่าถ้าสมมุติว่าเป็น father เด็กๆก,ก็จะต้องเขียน he ลงไปอย่างเงี้ยค่ะคือ ให้เขาได้ไดไดไดใช้นําไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะต่อไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการบันทึกการผลการเรียนรู้ละคะ่ะว่าการวัดและประเมินผลของเด็กๆที่เรียนเรื่องนี้เนี่ยเรื่องการใช้ไวายากรณ์การใช้สรัสพนามบุติที่3านะคะฮีกับชีเนี่ยก็เ,เป็นยังไงบ้างนะคะคุณครูก็จะได้ตรวจสอบอความก้าวหน้าแล้วก็นําผลเนี่ยไป,ไปพัฒนาตรับปรุงในการจัดการเรียนการสอนในชั้น มันก็ทําให้เราได้รู้ว่าการสอนแบบนี้นั้น,เ,นเด็กๆเข้าใจแล้วก็เด็กๆสามารถนําไปใช้ได้อย่างถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยนะคะส่วนผลลัพธ์ที่คาดหวังนะคะจริงๆแล้วเนี่ยคุณครูก็อยากให้เด็กๆเนี่ยได้รับการพัฒนาเรื่องการเรียนไวยากรณ์ภา,าษาอังกฤษให้เป็นเรื่องสนุกแล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานาน่าตื่นเต้นเรียนอย่างเข้าใจได้ง่ายนะคะได้ได้หมดทุกคนนะคะทั้งหมด40คนแต่ว่าในความ ผลลัพธ์ที่คาดหวังจริงๆแล้วนะคะก็คือร้อยละแปนะคะให้นักเรียนเนี่ยผ่านมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชีวัดที่1.3าป .1 ทับ1นะคะเรื่องการใช้สรพนารูษที่3ามีหรือชีนะคะส่วนเชิงคุณภาพนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นึ่ทับห้าโรงเรียนอนุบาลสระบุรีได้รับการพัฒนาการเรียนไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเรื่องการใช้สรพนารูษที่3ามีหรือชีผ่านมาตรฐานการเรียนรู้ที่กําหนด ผลจากการจัดกระบ,บวนการเรียนรู้ของคุณครูนะคะและผลงานของผู้เรียนนะคะของเด็กๆเ,เนี่ยก็จะสะท้อนกวาการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ทั้งหมดทั้งมวลน,นะคะท,ที่ที่ทำให้มีแรงบันดาลใจในการสอนนั่นก็คือผู้เรียนค่ะคุณครูแค่หาวิธีว่าจะทํายังไงดีให้เด็กๆเ,เนี่ยเรียนรู้ไวยากรณ์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ยากสำหรับเด็กไทยที่ทุกคนเด็กๆไทยทุกคนไม่ค่อยชอบอยากจะเรียนไวยากรณ์ภาษาอังกฤษทำยังไงให้การเรียนการสอนมันน่าสนุกม,นมันเด็กๆรอคอยที่จะเรียนภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นนะคะก็คุณครูก็เลยคิดหาวิธีอะคะ่ะที่ที่จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในการเรียนไวยากรณ์ภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะสุดท้ายนี้นะคะเราก็จะไปรับชมคลิปการเรียนการสอนนะคะที่คุณครูได้ใช้สื่อ มีแจ็คสันหวานลิซ่าปรัตนาพี่โฟเบลล่านะคะในห้องเรียนว่าเป็นยังไงเชิญรับชมได้เลยคะ่ะขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ